สวัสดีครับ
แฟนคลับ เอ เอฟ ได้เฮกันอีกแล้วนะครับ เมื่อทาง True Vision เปิดตัวสุดยอดรายการ Reality Game Show ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ The Master เพื่อค้นหาสุดยอด Entertainer ตัวจริงเสียงจริง ซึ่งนอกจากคุณจะได้พบกับสุดยอดนักล่าฝันและรองชนะเลิศของทั้ง ห้า ซีซั่น รวม สิบ ชีวิต อันได้แก่วิทย์กับจีน เอ เอฟ หนึ่ง ออฟพัชชา เอ เอฟ สอง ตุ้ยต้า เอ เอฟ สาม นัทต้น เอ เอฟ สี่ และนัทรอน เอ เอฟ ห้า แล้ว คุณยังสามารถเลือกโหวตนักล่าฝันอีก ห้า คน ตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมจนถึง ห้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะเป็นใครก็ได้ในทั้ง ห้า ซีซั่น เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในเกม The Master นี้ได้ด้วยล่ะครับ
นอกจากพวกเราเนี่ยรวม สิบคนที่
สิบคน
หนึ่งที่สองของทุกรุ่นนะครับ ก็เราจะให้ทุกๆคนเนี่ยโหวตคนที่อยากเห็นในรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ห้าคน
อีก ห้า คนจาก เอ เอฟ ทุกๆรุ่นเลยนะครับก็ถ้ารักใครชอบใครอยากเห็นคนนั้นในรายการนี้นะครับ
อืม
ก็โหวตเข้ามาเลยครับผม
ครับ
ค่ะก็จะเป็นผู้หญิงสามคน เนื่องจากประชากรนี้น่าอนุรักษ์มากค่ะ
เนื่องจากตอนนี้เรามีสองคนเท่านั้น
แล้วก็ ใช่แล้วแล้วก็ผู้ชายอีกสองคนค่ะ
เอาเราเตรียมตัวอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตของเอ่อเด็ก เอ เอฟ ก็ทำงานเตรียมตัวอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะกับครั้งนี้เหมือนเป็นการได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกันในบ้านกับพี่น้องพ้องเพื่อนนะฮะกับกับเหล่าบรรดา เอ เอฟ ทั้ง ห้า ซีซั่นนะครับก็จะได้พบปะสังสรรค์กันเฮฮาปาจิงโกะ
ใช่แล้ว
แล้วเราก็ได้ร้องเพลงกันทุกๆวันเสาร์ด้วย
ถูก
อ่าฮะไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตกันนานก็จะมาเล่นกันคราวนี้
ครับผม
อยากดูก็โหวตกันเยอะๆแล้วกัน
ใช่แล้ว
ครับ ผมว่างานนี้สนุกแน่ๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ใหญ่ให้พวกเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
ก็มันแน่ๆครับลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ แล้วการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่รูปแบบเดิมด้วยแต่จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าท้าทายกว่านั้นนะครับ
ใช่
เพราะว่าการเข้าบ้านครั้งนี้เหมือนเป็นการจำลองสถานการณ์จริงในการทำงานในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม ถูกครับ
ซึ่งผู้ที่จะมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับความพิเศษของ The Master รายการ Reality Game Show ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้าแรกนี้ คงจะต้องให้คุณบอยอรรถพลและพี่โอมชาตรี The Master ตัวจริงมาอธิบายแล้วล่ะค่ะ
คอนเสิร์ตวันเสาร์เนี่ย คือการแสดงให้ท่านผู้ชมได้ฟัง มันก็เข้มข้นตรงที่ว่า ประเด็นที่หนึ่งคือเราจะเราจะต้องมีโจทย์นะฮะคือมี assignment ก็หมายถึงว่ามีงานที่ส่งให้เขาทำ ส่วนว่าเขาจะไปทำยังไงเนี่ย เราจะไม่มีเทรนเนอร์นะครับ ไปสอนเขาเช้าเช้าไปปลุกขึ้นมาเต้นอะไรไม่มีนะฮะ คือวันนี้เราทำเขาแบบเป็นเขาเป็น เขาเป็นดาราแล้วตอนเนี้ยแต่วันนี้เราส่งคนที่เป็น master super master master ตัวจริง เข้าไป เข้าไป ช่วยเขา และคืองานที่เขาได้ได้รับไปเนี่ยก็เหมือนกับบริษัทดนตรีบริษัทหนึ่งเช่นว่าจะทำรายการเพลงหนึ่งเพลงออกมาเนี่ยจะทำเพลงหนึ่งเพลงออกมาเนี่ยคุณจะได้เห็นเลยว่า เขาดีไซน์กันแบบไหน เขาจะทำกันแบบไหนคุณจะได้เห็นคนในวงการซึ่งคุณไม่เคยเห็นมาก่อน เข้าไปเข้าไปในบ้านแล้วก็ไป ไปบอกไปแนะรายการนี้ไม่ไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนแฟนเทเชียรายการนี้แฟนเทเชียเลยเพราะว่า รายการนี้จะมีการตัดสิน การแพ้ชนะเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่คะแนนโหวตอย่างเดียวด้วย แต่ผมก็จะบอกว่าคุณต้องติดตามดูต่อไป เพราะว่าวันวันที่จะคุณจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรภาพของรายการนี้ชัดขึ้นมาอีกวันก็คือวันจะเข้าบ้าน
ก็ในส่วนที่เป็น Music Director แล้วก็ดูแลเรื่องโชว์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะคงต้องเข้าไป มีส่วนทำงานร่วมกับเด็ก นะครับมีครับแล้วก็มีส่วนในการที่จัดหาฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับที่เป็นความที่เป็นความถนัดของตัวผมเองเนี่ยเอาไปร่วมงานกับน้องๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทางครีเอทีฟเขาทำให้เกิดเป็นรูปแบบที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยซึ่งคงต้องติดตามในรายการนะฮะก็ภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับก็ เรียกว่าผมเองมีอะไรที่จะร่วมสร้างสีสันให้รายการนะครับจะเป็นข้อมูลต่างๆประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยก็คงเอามาใช้เต็มที่ นะครับเพื่อทำให้น้องๆที่เขาเข้ามา ร่วมงานในบ้านอีกทีหนึ่งก็สามารถสร้างความสุขให้ผู้ชมได้ได้อย่างเต็มเต็มอิ่มนะฮะ
เอาละครับ งานนี้ใครจะเป็นผู้คว้าตำแหน่ง The Master และเงินรางวัลจำนวน หนึ่ง ล้านบาทไปครอง คุณผู้ชมเท่านั้นแหละครับ ที่จะเป็นผู้ตัดสิน ร่วมชมไปพร้อมๆกันที่หน้าจอทีวีบ้านคุณได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และร่วมชมคอนเสิร์ตทุกคืนวันเสาร์ได้เพียง สี่ สัปดาห์เท่านั้นนะครับ เตรียมโหวตกันให้ดีๆล่ะ